เสมาครับ ท่านที่สี่คือผู้
ฝั่งทางโน้นครับ ถอยถอยไป
อำนวยการนะครับ ท่าน
ถอยไปตรงนั้น
รัตนกุลโพธินะครับ เชิญสี่ท่านนะครับ ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่กลุ่มทั้งสี่กลุ่มก็คือ
ถอย หัวหน้าถอยอีกนิดครับ ถอยอีกนิดครับ ถอยอีกนิด
เรื่องผมไปเบื้องต้น
โอเค โอเค อ่า สี่ท่าน
ขยับมุมมันได้ก่อน ขยับสี่คนแรกมันได้ก่อน
ของผมได้แล้วครับ ข้างบนได้ไหม
ยิงยังไอ้สี่คนนี้มันนึ่งก่อน
ของผมได้นะครับ แต่ของของข้างบนจอบนได้ไหม อ่า ของของผมผมปรับภาพของผมเองครับ
เชิญผู้แทนครับกลุ่มคำศรีดาร่วมใจสองและกลุ่มเกษตรอินทรีย์พลสูง กลุ่มช้างเจริญสองศูนย์หนึ่งแปดกลุ่มหนองหานหัวใจเกษตรอินทรีย์สี่กลุ่มครับเชิญครับ
เชิญ
ครับขอมันตัวสั่งอยู่ครับ
สี่ตอนมันบอก
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
มองมาทางกล้องนะครับ มองมาทางกล้องนะครับ
กลุ่มคำสีดาร่วมใจสอง
อ่า มองมองมาทางกล้องนะครับ
ขยับครับหัวหน้าขยับมาด้านนี้นิดนึงอ่าดูกล้องอย่าให้ตกเฟรมครับให้แม่ครับเข้าไปเข้าไป เออ เอียงคางเส้ก็ปิ้งป่าเนี่ยจะไม่เคยเห็นดิ เออเอา ชัดไหมครับ ถ้าชัด อย่าอย่างเงี้ยกันอย่างเงี้ยกัน เอาขยับเอากันยับเอากันนะห้อง ตูดด้านนี้ด้านนี้ยังด้านนั้นพาณิชย์ยังกว้างอยู่จอยังเหลือกว้างอยู่ ยับท่านพาณิชย์ยับไปเนี่ยยับไป เออผมเห็นว่าเราก็ถือก็นี่ยับไปอีกนะใช่ไหมนะเราก็ยับอย่าแยกกันนะอย่าแยกกันเป็นช่วงระยะหน่อยนึง เอาขาก็ไม่เห็นมันผู้ได้ไทย โอ้กล้องไม่เห็นกับผมยังหนูนะเอาเราไปประกาศเอาครับถ้าพร้อมมานับหนึ่งสองสามครับถ่ายรูปไปนะหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะ สามสี่ห้าแชะ โอเคยังครับทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ โอเคโอเคเจ้าก็บอกใครที่เพียงหนึ่ง
ของผมถ่ายภาพเคลื่อนไหวไปตลอดนะครับ
โอ้ย คนละเริ่มหูจักว่าจะไปยังไงเรื่องเจ้าไม่ยอมบอก
ของผมยูทูบเบอร์ครับ
ถ้าโอเคครับขอบคุณครับมาผมไม่ได้ดังสวด
ชุดต่อไป
เอาชุดต่อไปครับ ไม่ไม่
คันบ่ได้ถือกลุ่มต่อไปเลย บ่ได้ถือเข้าไป
บอกเป็นยังเดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนกันมีแปดกลุ่มหนึ่งดอกครับ ยืนต่อครับอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งในสี่ท่านนี้แหละรับมอบเลยผมว่าสิว่าเอาขึ้นบางหันยังเอามาขึ้นผมอยู่ เอาเอาถือไหมถือไหม ว่าถือว่าเป็นยังครับเดี๋ยวมันเปลี่ยนเอา สมคนน้ำไปตามท้องเรื่อง
โอ้ยเขาบอกกันตั้งแต่เริ่มต้นหมดแล้ว
อ่า ถือไว้ถือไว้ครับ เอากลุ่มต่อไปครับ กลุ่ม อนุรักษ์ควายไทยครับ แล้วกลุ่มสร้างไทยกลุ่มเกษตรนนท์มะค่าพัฒนาสามัคคีและกลุ่มคนสูงรักถิ่นเกษตรยั่งยืนครับ อาเชิญครับ
อ้าว
ควายไทยผู้ใดเข้าไปถือให้แล้ว
อนุรักษ์ควาย
อืม
เอาเดี๋ยวว่ากล้องคุณนะเออ
หนึ่งสองสามสี่ผมมีคุณนำหอดสิบตัวเดียว ยิ้มยิ้มครับ เอาเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับกลุ่มต่างๆขอบคุณทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับขอบคุณครับนะครับโอเคครับส่วนใบประกาศนะครับวางไว้ตรงนี้นะฮะกลุ่มของท่านชื่อกลุ่มอะไรเดินมาหยิบเอาเอง นะครับก็รับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจับ
นะครับ
เดี๋ยวค่อยจับยืนนี่เนี่ยเดี๋ยว
และช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วง
มามายืนอยู่นี่ละ
กล่าวปิด โครงการจัดอบรมโดยพาณิชย์จังหวัดอุดรธานี
เออ
นะท่านประเสริฐฝ่ายชาวนาท่านให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวปิด ช่วงนี้นะครับ
เดี๋ยว
ผมในโศกนั้นผู้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับกสิขอว่างไม่ตรงนี้นะครับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับเด้อ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายไป
สองสามท่าน ถ่ายสองสามท่านเลย
ให้เงินแสนเข้ามาแทนครับเงินแสนเต็มบ้านเงินล้านเต็มเมือง
เพราะว่าบ่ได้ใส่ไม้ตัวตัวนี้บ่ได้
สุโขสุขังสตังวิเศษมัดทุกสุขทุกคนนะครับเด้อ
ถ้าใส่ไม้
ครับมอบให้ท่านประธานในพื้นที่ครับท่าน ประเสริฐฝ่ายชาวนาได้กล่าวปิดวงสัมมนาครับ
ยับเข้าไป
เรียนเชิญครับตรงนี้เลยครับ เอาชัดๆตรงกลางนะ
เห็นหน้า เห็นหน้าแล้วก็ โอเค
ครับก็ขอบคุณท่านพิธีกร นะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับก็ผมนายประเสริฐฝ่ายชาวนาพาณิชย์จังหวัดอุดรธานี นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ คณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรนะครับให้เกียรติผมมาเป็นประธาน ปิดงานในวันนี้นะครับซึ่งในการฝึกอบรมเราก็อยู่ด้วยกันมาสองวัน นะครับซึ่งเป็นการสร้างความรู้ให้กับท่านนะครับท่านคงทราบจากการฝึกอบรมตั้งแต่วันพิธีเปิดแล้ว นะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านสยามสิริมงคล เล็งเห็นความสำคัญนะครับของกลุ่มเกษตรกรนะครับในการพัฒนาอาชีพนะครับท่านจึงได้จัดสรรงบประมาณนะครับมาให้ทาง คณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูหรือสำนักงานกองทุนฟื้นฟูอุดรธานีในการที่จัดฝึกอบรมนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการค้าที่เลี้ยงโคเนื้อนะครับท่านถือว่าเป็น เกษตรกรแนวหน้านะครับในการที่จะพัฒนา นะครับตนเองนะครับก้าวสู่ผู้นำมืออาชีพยิ่งการทำอาชีพทุกวันนี้นะครับเราก็ต้องมีการอบรมเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา นะครับก่อนอื่นผมอยากให้ทุกท่านนะครับได้ตบมือดังๆให้กับผู้ที่ นะครับไปยื่นของงบประมาณนะครับก็คือท่านดอกเตอร์ภาคภูมิบุพมาศครับ รวมทั้งผู้แทนเกษตรกรนะครับท่านนภพงษ์เสมานะครับในการขับเคลื่อนนะครับเพราะถ้าไม่ได้สองท่านนี้ในการที่จะไปจัดหางบประมาณนะครับการจัดอบรมในครั้งนี้นะครับก็คงไม่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องตบมือดังๆให้กับพ่อเมืองอุดรธานีที่ท่านเล็งเห็นความสำคัญในการจัดงบประมาณมาให้กับพวกเราครับ นะครับการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับทางคณะผู้ที่หางบประมาณมานะครับต้องการที่จะให้นะครับพวกเรามีรายได้ในการสร้างงานสร้างอาชีพที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่าในการที่ นะครับเรานะครับทุกกลุ่มนะครับมาอบรมในวันนี้เมื่อนำความรู้ไป พัฒนานั่นก็คือเป็นการลดต้นทุนด้านการผลิตซึ่งนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ได้ให้นโยบายคำสั้นๆกับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูว่าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูเป็นผู้ผลิตพาณิชย์เป็นผู้จัดหาตลาดนะครับนั่นก็คือการตลาดนำการผลิต นโยบายครั้งนี้นะครับจึงขับเคลื่อนมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าโคเนื้อ เป็นสินค้าที่มีตลาดในอนาคตแล้วก็ผู้บริโภคยังมีความต้องการอยู่มากนะครับการจัดฝึกอบรมก็ต้องมีการ วันที่จะต้องเลิกลากันแต่เราไม่ได้สิ้นสุดนะครับคณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูทุกท่านก็คงจะต้องไปลงพื้นที่พบปะกับพวกเราทุกคนนะครับในการลงไปพบปะพวกเรานั้นต้องการที่จะหนึ่งนะครับติดตามให้ความช่วยเหลือในการเสนอแนะหรือให้คำปรึกษาเพราะฉะนั้นเวลาลงพื้นที่ท่านมีปัญหาอะไร นะครับคณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูจังหวัดอุดรธานีท่านบอกมาได้นะครับในระดับจังหวัดเรามีการประชุมกันอยู่เนืองๆนะครับทุกเดือนนะครับแล้วในขณะเดียวกันถ้ามีปัญหาใหญ่นะครับซึ่งเหนือกว่าบ่ากว่าแรงเราก็ส่งไปที่อนุกรรมการที่ส่วนกลางในการแก้ไขโดยเฉพาะการฟื้นฟูนะครับหนี้ของเกษตรกรนะครับผมขอให้การจัดฝึกอบรมครั้งนี้อยากจะให้ท่านนะครับนำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าท่านได้ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นั่นคือศักยภาพของท่าน ได้ มีการสร้างองค์ความรู้และพลังที่เปล่งแสงออกมา แล้วก็เชื่อว่าในการต่อยอดในช่วงนี้การอบรมเราอาจจะดูเหมือนกับท่านบอกว่าทำไมไม่ได้อยู่รวมกันนะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ หลังจากถ้าโรคหายระบาดแล้วนะครับ เราก็คงมีกิจกรรมที่กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ ผมในนามของคณะนะครับ อนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูก็ขอกล่าวปิดการประชุมครับ
ปิด